อากาศยามเช้าเมืองโคราชอะทำไมมันถึงได้น่านอนต่ออย่างนี้นะ ไม่อยากจะลุกเลยจริงๆสิ อุ๊ยนั่นอะไรอะครับ มีใครเข้ามาทำอะไรกันที่ลานย่าโมอะ โหยอย่างเนี้ยผมในฐานะลูกหลานย่าโมจะต้องแอบไปดูซะหน่อยแล้วล่ะครับ โอ้ยมาทำอะไรกันนะลับๆล่อๆหลายคนซะด้วย อ๋อ ก็พี่ๆเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครนครราชสีมาเองนี่แหละครับ <laughs> พี่ๆเขากำลังมารับเจ้าตัวต้นเหตุที่เป็นปัญหาทำให้โลกร้อนไปจัดการนะครับ ซึ่งเจ้าพวกนั้นก็คือขยะนี่ล่ะครับ ถึงแม้ว่าเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยล้วนมีปัญหากับการรับมือกับปริมาณขยะมูลฝอยที่มีเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับ แต่สำหรับพวกเราชาวโคราชก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะเทศบาลนครนครราชสีมาได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่สำคัญเป็นลำดับต้นๆนี้ จึงได้ระดมสมองแสวงหาวิธีการในการจัดการขยะมูลฝอย ที่เน้นการจัดการแบบยั่งยืน ให้มีขยะเหลือนำไปฝังกลบน้อยที่สุด แล้วก็ยังมีระบบป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นด้วย รวมทั้งสามารถนำทรัพยากรที่มีคุณค่ากลับมาใช้ใหม่ หรือที่เราคุ้นเคยกันในคำว่า reuse นั่นเองล่ะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมว่าเราอะตามไปดูกระบวนการรักโลกของเราด้วยวิธีการกำจัดขยะของพี่ๆเขากันดีกว่านะครับ และจนกระทั่งวันนี้ก็ร่วม10 ปีแล้วนะครับ ที่ความคิดเหล่านั้นได้ก่อรวมเป็นรูปธรรม ให้พวกเราได้เห็นและได้ใช้ประโยชน์จากโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฟฟ้า ซึ่งสามารถรองรับปริมาณขยะมูลฝอยของเทศบาลนครนครราชสีมา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงได้ กว่าจะรับขยะจนเสร็จเนี่ยก็ปาเข้าไป1คืนเต็มๆแล้ว นี่ถ้ารถขยะทุกคันน่ะเขามารวมตัวกันก็จะได้ขยะ 230 ตันต่อวันครับ โดยแบ่งเป็นขยะชุมชน 180 ตัน ขยะอินทรีย์คัดแยกที่แหล่งหรือว่าถังข้าวหมู45 ตัน ขยะกิ่งไม้ 15 ตัน สิ่งปฏิกูล 5 ตัน ก็ประมาณ 83,950 ตันต่อปี ก่อนที่เราจะไปชมกระบวนการจัดการขยะเหล่านั้นนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าขยะในการผลิตกันด้วยนะครับ ขยะอินทรีย์หรือว่าขยะชีวภาพ หรือที่เป็นภาษาอังกฤษว่า organic waste คือขยะที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต และสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ หากสภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับ ก็เช่นจำพวกเศษผัก เศษผลไม้ เศษอาหาร กิ่งไม้เป็นต้นครับ ส่วนขยะชุมชนหรือว่า mixed waste ก็คือขยะที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่น บ้านพักอาศัย ธุรกิจการค้า ห้างสรรพสินค้า โรงแรม ตลาดสด สถาบันการศึกษาต่างๆ รวมทั้งเศษวัสดุก่อสร้าง โดยไม่รวมของเสียอันตรายและก็มูลฝอยติดเชื้อครับ เอาเป็นว่าเรารีบเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะกำจัดเจ้าขยะคู่โลกพวกนี้ให้กลับกลายมาเป็นประโยชน์แก่ชุมชนของเราได้ยังไงบ้างครับ ทีนี้เราก็มาดูภาพรวมของกระบวนการดำเนินงานระบบกำจัดขยะมูลฝอยจากภาพโมเดลนี้กันต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าประกอบไปด้วยระบบคัดแยกขยะ ขยะอินทรีย์ที่คัดแยกแล้วจะถูกส่งต่อไปยังระบบย่อยสลาย แล้วก็หมักแบบไม่ใช้อากาศ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า anaerobic digestion ที่จะทำให้เกิดก๊าซชีวภาพ ซึ่งเราจะนำไปผลิตกระแสไฟฟ้า ทั้งยังมีระบบผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากกากของเหลือจากการหมัก แล้วก็ระบบผลิตเชื้อเพลิงอัดแท่งจากขยะที่เผาไหม้ได้อีกด้วยล่ะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาดูในแต่ละขั้นตอนอย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับ เริ่มต้นจากขยะที่ส่งเข้ามากำจัดนั้นนะครับ จะผ่านอาคารเครื่องชั่งเพื่อบันทึกน้ำหนักขยะครับ จากนั้นก็เข้าสู่พื้นที่รับขยะ โดยขยะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอันตรายต่อเครื่องจักรจะถูกคัดแยกบนลานรับขยะครับ เมื่อรับขยะแล้วจึงส่งต่อไปที่เครื่องเปิดถุง ขยะชุมชนที่มีขยะอินทรีย์เป็นองค์ประกอบหลักจะถูกส่งเข้าเครื่องร่อนแบบอุโมงค์ซึ่งอยู่ในอาคารคัดแยกขยะครับ ซึ่งจะแยกขยะออกเป็น2ส่วนคือขยะชิ้นเล็กที่ผ่านตะแกรงแล้วลำเลียงด้วยสายพาน และระหว่างการลำเลียงขยะชิ้นเล็กไปจะมีแม่เหล็กดูดโลหะออกก่อนด้วยครับ ขยะชิ้นใหญ่จะถูกลำเลียงเข้าห้องคัดแยกด้วยแรงคนครับ เพื่อที่จะดึงพลาสติกสำหรับทำเชื้อเพลิงขยะหรือ RDF ขยะชิ้นใหญ่พวกนี้ส่วนมากจะเป็นพลาสติกครับ ขยะที่เหลือที่ไม่สามารถนำไปทำ RDF ได้ เช่น ทลายมะพร้าว กระสอบ หรือว่าขยะประเภทเส้นใยก็จะถูกส่งไปกำจัดที่บ่อฝังกลบขยะแบบถูกหลักสุขาภิบาลต่อไปครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากกากตะกอนที่ผ่านการหมักกันต่อนะครับ เราก็จะนำมาผึ่งแดดแล้วผสมกับกิ่งไม้ ขี้ม้า แล้วก็หมักจนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อนำไปใช้กับงานสวนของเทศบาลครับ แต่ต้องไม่ลืมส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือแก้ว โลหะหรืออโลหะ หรือว่าพลาสติกที่ต้องผ่านกระบวนการรีไซเคิลเพื่อแปลสภาพให้เป็นวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ จากนั้นจึงส่งขยะชิ้นเล็กจำพวกขยะอินทรีย์ไปยังเครื่องแยกขยะอินทรีย์ด้วยน้ำเพื่อแยกพลาสติกชิ้นเล็กออก ซึ่งสิ่งที่ปะปนมาส่วนมากนั้นนะครับ ก็มักจะเป็นพวกหลอดกาแฟ ฝาน้ำอัดลม เปลือกลูกอมครับ แล้วก็ค่อยส่งต่อไปยังเครื่องแยกขยะอินทรีย์เหลว เพื่อปั่นย่อยให้ละเอียดครับ ขยะอินทรีย์ที่ผ่านการย่อยจนละเอียดและปรับสภาพแล้วประมาณ 80 ตันต่อวันนะครับ จะถูกส่งเข้าระบบหมักแบบไม่ใช้อากาศ หรือ Anaerobic Digestion โดยระบบท่อ เพื่อเข้าสู่การหมัก 2 ขั้นครับ ก็คือการหมักขั้นที่ 1 บ่อหมักกรด และการหมักขั้นที่ 2 บ่อหมักก๊าซ หลังย่อยจนละเอียดแล้วเนี่ย ก็จะส่งเข้าไปยังถังปรับสภาพก่อนหมัก เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดด่าง แล้วต่อด้วยถังหมักขั้นที่ 1 ที่ปรับสภาพความเป็นกรดโดยเฉพาะครับ ซึ่งหากเกิดก๊าซมีเทนในขั้นตอนนี้ เราก็สามารถนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีก๊าซเกิดขึ้น เราก็จะต่อกันด้วยถังหมักขั้นที่ 2 ซึ่งเป็นระยะการสร้างก๊าซชีวภาพต่อไปครับ และเมื่อผ่านพ้นระยะเวลาทั้งหมด 21-30 วันแล้ว บ่อหมักก็จะโป่งพองแบบนี้ล่ะครับ จากนั้นจึงผ่านเครื่องทำความสะอาดก๊าซที่ได้จากถังหมัก แล้วต่อเนื่องสู่เครื่องยนต์ผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ ซึ่งนั่นก็ทำให้เรามั่นใจได้ครับว่า ตอนนี้เราได้ก๊าซมีเทนที่เป็นก๊าซชีวภาพที่มีคุณภาพ สะอาดกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่นๆ แล้วก็สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าได้แล้วล่ะครับ ที่สำคัญนะครับ ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนครนครราชสีมาแห่งนี้นะครับ สามารถจำหน่ายเข้าระบบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประมาณ 5 ล้านหน่วยต่อปี แล้วก็ยังขายเป็นคาร์บอนเครดิตได้เงินอีกประมาณ 5 ล้านบาทต่อปี สรุปแล้วผลผลิตจากโครงการนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ได้แก่ 1. ปุ๋ยอินทรีย์ 2. ขยะรีไซเคิล 3. เชื้อเพลิงขยะหรือ RDF และ 4. กระแสไฟฟ้าครับ อีกทั้งโครงการนี้จะเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการผลิตพลังงานจากขยะชุมชน และนำกลับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเราก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการปัญหาขยะของท้องถิ่น แล้วก็สร้างความเข้าใจในหลักการนำขยะอินทรีย์มาผลิตเป็นพลังงานทดแทน โดยมีต้นแบบที่สามารถปฏิบัติตามได้จริงครับ เห็นไหมล่ะครับ ว่าจากสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าไร้ค่าต้องทิ้งไปเนี่ย แต่เอาเข้าจริงแล้ว หากได้ผ่านกระบวนการจัดการที่ดีที่ถูกต้องแล้วก็เป็นระบบนะความไร้ค่าที่น่าเบือนหน้าหนีเหล่านั้น กลับกลายเป็นมูลค่าและประโยชน์ที่มากมายต่อสังคมของเรา รวมทั้งประเทศชาติด้วยครับ แต่ที่แน่ๆ เกิดประโยชน์กับตัวเราด้วยอย่างแน่นอนที่สุดครับ